วันนี้ทุกสายตาจับจ้องไปที่การเดินทางเยือนไทยอย่างเป็นทางการของนายกรัฐมนตรีกัมพูชานะครับ โดยผู้นำทั้งสองคนได้บรรลุข้อตกลงร่วมกันผ่าน MOU ห้า ฉบับ ครอบคลุมตั้งแต่ความร่วมมือลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติไปจนถึงการใช้ประโยชน์ร่วมกันในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลครับ คณะรัฐบาลไทยนำโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีต้อนรับฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาในโอกาสเดินทางเยือนไทยอย่างเป็นทางการ โดยผู้นำทั้งสองคนร่วมตรวจแถวกองทหารเกียรติยศก่อนที่จะร่วมหารือกันในทำเนียบรัฐบาล จากนั้นนายกรัฐมนตรีไทยและกัมพูชาเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามและแลกเปลี่ยนบันทึกความเข้าใจ ห้า ฉบับ ประกอบไปด้วยบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือในการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติและการรับมือเหตุฉุกเฉินระหว่างไทยกับกัมพูชา บันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือทางวิชาการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี บันทึกความเข้าใจว่าด้วยการผ่านแดนสินค้าบันทึกความเข้าใจระหว่างธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยกับหอการค้ากัมพูชาเพื่อส่งเสริมการค้าและการลงทุนระหว่างไทยกับกัมพูชาและบันทึกความเข้าใจระหว่างสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยกับหอการค้ากัมพูชา ก่อนที่ทั้งสองคนจะร่วมแถลงข่าวยกระดับความสัมพันธ์สู่การเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์เพื่อให้การทำงานใกล้ชิดกันมากขึ้น โดยนายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศได้แถลงย้ำถึงความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาผ่านการยกระดับสู่การเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ในมิติด้านความมั่นคงเศรษฐกิจและพลังงาน โดยประเด็นด้านพลังงานมีการตกลงหารือเพิ่มเติมเพื่อแสวงหาประโยชน์ร่วมกันจากทรัพยากรไฮโดรคาร์บอนในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลระหว่างสองประเทศ
Fourth, on energy security, as Thailand and Cambodia import huge amount of natural fuel every year, we discuss and agree to strengthen our cooperation in the field of energy security. In this regard, we agree to discuss further on the joint exploration of the hydrocarbon resources in the overlapping claims area between the two countries.
นอกจากนี้ทั้งสองประเทศจะผลักดันจุดแข็งการท่องเที่ยวในภูมิภาคผ่านโครงการ หก ประเทศ หนึ่ง จุดหมายปลายทางเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในระดับภูมิภาคพร้อมทั้งปรับปรุงข้อตกลงการข้ามชายแดนและการขนส่งรวมถึงการเปิดสถานกงสุลใหญ่แห่งใหม่ของไทยในเมืองเสียมราชส่วนกัมพูชาจะเปิดสถานกงสุลใหญ่ในจังหวัดสงขลาภายในปีนี้ สำหรับปัญหาหมอกควันตกลงจะจัดตั้งคณะทำงานร่วมเพื่อจัดทำแผนความร่วมมือจัดตั้งสายด่วนแลกเปลี่ยนข้อมูลและการเตือนจุดที่มีการเผา นอกจากนี้ก็ยังย้ำถึงการแสดงบทบาทเชิงรุกให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ประชาชนในเมียนมาด้วยการส่งเสริมการแก้ปัญหาอย่างสันติ รวมถึงการร่วมมือกันต่อสู้กับอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะเครือข่ายหลอกลวงทางไซเบอร์
So discuss the need for strengthening our cooperation in combating transnational crime, including online scam, illicit trafficking, and cross-border smuggling of movable cultural property, and underline the need for enhanced cooperation and timely exchange of information between relevant agencies of our two countries.
จากนั้นนายกรัฐมนตรีเดินทางไปยังอาคารรัฐสภา ซึ่งนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภา ยืนยันว่ารัฐสภาไทยจะส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างกันในทุกมิติ รวมถึงการแลกเปลี่ยนการเยือนประเทศในระดับผู้นำรัฐบาลและรัฐสภาด้วย จากนั้นนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเดินทางไปกล่าวปาฐกถาพิเศษในงานสัมมนา Cambodia Thailand Business Forum โดยนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้ย้ำถึงการสร้างความร่วมมือทางการค้าและการลงทุนระหว่างนักธุรกิจของทั้งสองประเทศ และการพบกันในครั้งนี้เชื่อว่าจะช่วยยกระดับความสัมพันธ์ของภาคธุรกิจของไทยและกัมพูชาให้แน่นแฟ้นมากขึ้นด้วยครับ